สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูเกลลี่นะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนนะคะมาเป็นนักสำรวจ โดยการสามารถรวบรวมและการประมวลผลข้อมูลอย่างง่ายได้ค่ะ ซึ่งบทเรียนนี้นะคะจะอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณค่ะ ไปกันเลยค่ะค่ะ ตัวชี้วัด ว สี่จุดสอง ป สามทับสี่ การรวบรวมประมวลผลและนำเสนอข้อมูล โดยใช้ซอฟต์แวร์ตามวัตถุประสงค์ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อหนึ่ง นักเรียนสามารถรวบรวมข้อมูลและประมวลผลข้อมูลอย่างง่ายได้ สอง นักเรียนสามารถรวบรวมข้อมูลได้อย่างถูกต้อง สาม นักเรียนสามารถประมวลผลข้อมูลได้อย่างถูกต้องค่ะค่ะ ขั้นสำ ขั้นสำรวจความรู้ก่อนเรียนนะคะ เด็กๆมาดูสิ่งของในภาพนะคะ แล้วว่าสามารถแบ่งได้กี่กลุ่ม แล้วก็อะไรบ้าง มาช่วยคุณครูทำกันเลยค่ะใช่แล้วค่ะ เราสามารถแบ่ง แบ่งกลุ่มได้เป็นกลุ่มผลไม้ และกลุ่มผักค่ะ เด็กๆทำได้ถูกต้องใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ค่ะ เด็กๆมาดูภาพนี้กันนะคะ ภาพนี้เป็นภาพของโรงเรียนของเราค่ะ เด็กๆมาสำรวจแล้วก็รวบรวมข้อมูลเพื่อนำไปไปประมวลผลข้อมูลนะคะว่าโรงเรียนของเรานั้นมีต้นไม้อะไรบ้างนะคะใช่แล้วค่ะ แบ่งกลุ่มออกมาได้เป็นไม้ดอกค่ะ ไม้ประดับแล้วก็ไม้ผลค่ะ เด็กๆทำกันได้อย่างถูกต้องใช่ไหมคะ ค่ะ เราสามารถจัดกลุ่มนะคะ ต้นไม้ของโรงเรียนเราออกได้เป็นสามกลุ่มใหญ่ๆค่ะ มีกลุ่มไม้ดอก กลุ่มไม้ประดับ แล้วก็กลุ่มไม้ผลค่ะ กิจกรรม เรื่องข้อมูลรอบตัวเรา กิจกรรมนี้นะคะ ให้นักเรียนสำรวจข้อมูลของสัตว์ที่มีอยู่ในฟาร์มของนักเรียน แล้วนำข้อมูลที่รวบรวมได้ไปประมวลผลโดยใส่ข้อมูลลงในตารางค่ะ นักเรียนเริ่มทำการสำรวจและก็รวบรวมข้อมูลเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็คือตารางแสดงข้อมูลจำนวนของสัตว์ที่มีอยู่ในฟาร์มนะคะ ซึ่งแบ่งกลุ่มออกมาเป็นชนิดของสัตว์ค่ะ ชนิดที่หนึ่งนะคะ เป็นวัวจำนวนหกตัวค่ะ ชนิดที่สอง แพนด้าจำนวนสามตัว ชนิดที่สาม หมูจำนวนสี่ตัว และชนิดที่สี่ ลาจำนวนห้าตัวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกต้องกันไหมคะค่ะ คำถามหลังกิจกรรมนะคะ จากข้อมูลในตารางข้างต้น ให้นักเรียนตอบคำถามดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง จำนวนทั้งหมดของวัวมากกว่าจำนวนของสัตว์ชนิดใดค่ะ เด็กๆสามารถดูข้อมูลในตารางที่เรารวบรวมมาแล้วก็มาประมวลผลได้เลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ มากกว่าแพนด้า หมู แล้วก็ลาค่ะ ข้อสอง จำนวนทั้งหมดของแพนด้าน้อยกว่าจำนวนของสัตว์ชนิดใดค่ะ ตอบว่าทุกชนิดเลยค่ะ ข้อสาม จำนวนสัตว์ทั้งหมดในฟาร์มมีสัตว์กี่ชนิดและกี่ตัวค่ะ เด็กๆก็สามารถนะคะ ดูข้อมูลจากตารางข้างต้นที่เรารวบรวมมา แล้วก็นำมาประมวลผลได้เลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ มีจำนวนทั้งหมด สี่ ชนิด แล้วก็จำนวนทั้งหมด สิบแปด ตัว สรุปนะคะ การรวบรวมข้อมูลนะคะ แล้วก็นำมาประมวลผลนั้น วิธีซึ่งได้มาเนี่ยเราสามารถนะคะ มาใช้วิธีการจดบันทึกหรือใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ในการรวบรวมก็ได้นะคะ ซึ่งแต่ละคนอาจจะใช้ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็สามารถนำข้อมูลที่เรารวบรวมนั้นมาประมวลผลนะคะ ในรูปแบบของตารางนะคะ ซึ่งจะมีข้อความแล้วก็ตัวเลขก็ได้ค่ะสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ การนำข้อมูลมาจัดเป็นกลุ่ม ช่วยให้เห็นภาพรวม และสรุปผลง่ายขึ้นค่ะ การจัดกลุ่มสามารถจัดได้หลายรูปแบบ ซึ่งขึ้นอยู่กับเหตุผลของเรานะคะ บางคนนะคะ จัดกลุ่มตามลักษณะภายนอก หรือการใช้งาน อันนี้นะคะ แล้วแต่แต่ละคนเลยค่ะ ไม่มีผิดและก็ไม่มีถูกค่ะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเก๋ก็ขอตัวไปก่อน เจอกันในคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ